วิธีการเจริญเมตตาและการเจริญพรหมวิหารเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่าจิตของเราจักตั้งมั่นดำรงอยู่ด้วยดีในภายในและอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วจากไม่ครอบงำจิตได้เมื่อใดจิตของเธอเป็นจิตตั้งมั่นดำรงอยู่ด้วยดีแล้วในภายในและอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ครอบงำจิตได้เมื่อนั้นเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราจักเจริญกระทาให้มากซึ่งเมตตาเจโตวิมุตติกรุณาเจโตวิมุตติมุทิตาเจโตวิมุตติอุเบกขาเจโตวิมุตติทำให้เป็นดุจยานทำให้เป็นที่ตั้งทำให้มั่นคงสั่งสมปารบดีแล้วเมื่อเธอพิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์ ผนแล้วจากอากุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นปราโมทก็เกิดเมื่อเธอเกิดปราโมทแล้วปีติก็เกิดเมื่อเธอมีใจประกอบด้วยปีติแล้วกายก็สงบระงับผู้มีกายสงบระงับย่อมเสวยสุขจิตของผู้มีสุขย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิเธอมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ แผ่ไปสู่ทิศท,ที่สองก็อย่างนั้นแผ่ไปสู่ทิศท,ที่สามก็อย่างนั้นแผ่ไปสู่ทิศท,ที่สี่ก็อย่างนั้นและเธอมีจิตประกอบด้วยเมตตาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่หาประมาณมิได้ไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางทั่วทุกทางเสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่ มีจิตประกอบด้วยกรุณาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้นแผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้นแผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้นและเธอมีจิตประกอบด้วยกรุณาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่หาประมาณมิได้ไม่มีเวรไม่มีพยาบาแทแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำ เบื้องขวางทั่วทุกทางเสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่มีจิตประกอบด้วยมุทิตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้นแผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้นแผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้นและเธอมีจิตประกอบด้วยมุทิตาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ หาประมาณมิได้ไม่มีเวรไม่มีพยาบาแทแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางทั่วทุกทางเสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่มีจิตประกอบด้วยอุเบกขาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่แผ่ไปสู่ทิศที่สองก็อย่างนั้นแผ่ไปสู่ทิศที่สามก็อย่างนั้น แผ่ไปสู่ทิศที่สี่ก็อย่างนั้นและเธอมีจิตประกอบด้วยอุเบกขาอันกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่หาประมาณมิได้ไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางทั่วทุกทางเสมอหน้ากันตลอดโลกทั้งปวงที่มีอยู่สระโบกขรณีมีน้ำใสจืดเยน็นสะอาด มีท่าอันดีน่ารื่นรมถ้าบุรุษมาแต่ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้และจากที่ไหนไหนอันความร้อนแผดเผาเราร้อนลำบากกระหายอยากดื่มน้ำเขามาถึงสะโบกกรณีนั้นแล้วก็บรรเทาความอยากดื่มน้ำและความกระวนกระวายเพราะความร้อนเสียได้แม้ฉันใด เธอมาถึงทำรรวินัยที่ตถาคตรประกาศแล้วเจริญเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขายอย่างนั้นย่อมได้ความสงบจิตณภายในก็ฉันนั้นเหมือนกันเรากล่าวว่าเป็นผู้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันดียิ่งเปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตที่จเจริญแล้วอย่างนี้กรรมชนิดที่ทําอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้นในกรุณาเจโตวิมุตที่เจริญแล้วอย่างนี้กรรมชนิดที่ทําอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้นในมุทิตาเจโตวิมุตติเจริญแล้วอย่างนี้กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัด ย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้นในอุเบกขาเจโตวิมุตติที่เจริญแล้วอย่างนี้กรรมชนิดที่ทำอย่างมีขีดจำกัดย่อมไม่มีเหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในนั้นก็ฉันนั้นเมื่อใดเธอเจริญสมาธินี้อย่างนี้จเจริญดีแล้วเมื่อนั้นเธอจากเดินไปในทางใดๆก็จากเดินเป็นสุขในทางนั้นๆ ยืนอยู่ในที่ใดๆก็จกยืนเป็นสุขในที่นั้นนนั่งอยู่ในที่ใดๆก็จกนั่งเป็นสุขในที่นั้นๆนอนอยู่ในที่ใดๆก็จกนอนเป็นสุขในที่นั้นๆเมื่อเมตตาเจโตวิมุตติอันบุคคลเสพมาแต่แรกทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้วทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้วทำให้เป็นที่ตั้ง ประพฤติสั่งสมเนืองเนืองปรารภสม่ำเสมอดีแล้วพึงหวังอานิสงส์สิเอย่างคือหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์เทพพยาดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตตราก็ดีไม่ต้องบุคคลน,นั้น จิตตั้งมั่นได้รวดเร็วสีหน้าผุดผ่องไม่หลงทำกาละเมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปย่อมเกิดในพรหมโลกเมื่อเมตาเจโตวิมุตอันบุคคลเสบมาแต่แรกทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้วทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้วทำให้เป็นที่ตั้งประพฤติสั่งสมเนือง ปารบสม่ำเสมอดีแล้วพึ่งหวังอานิสงส์สิอ็ดอย่างนี้แล